ค่ะสลักนะคะ ตัวนี้เป็นสลักปีกนกบน สลักปีกนกบนของมิตซูนะคะ MITSUBISHI CYCLONE MITSUBISHI CYCLONE ก็จะแยกจากตัวหนึ่งนะคะเป็นL200 นะคะ จะแยกกัน ก็ลูกค้าก็ลองเทียบดูนะคะ โอเคว่าของเรานี่เหมือนรุ่นไหนตัวไหนนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นแบบนี้เลย เดี๋ยวเราวัดให้นะคะ จุดกึ่งกลางเอาเป็นรูในก่อนนะคะ รูในอยู่ที่12 มิลนะคะ 13 มิลค่ะ ขออภัยนะคะ 13 มิล แล้วก็จุดกึ่งกลางของรูนะคะ จุดกึ่งกลางของรู 90 ประมาณ 93 มิลนะคะ แล้วก็จากจุดนี้มาจุดนี้นะคะ นี่นะคะ อยู่ที่ 14.5 เซนนะคะ 14.5 เซนติเมตร แล้วก็ความยาวทั้งหมด อยู่ที่ 28.5 เซนติเมตรนะคะ เกลียวน่าจะ 14 มิลนะคะ เกลียว 14 มิล 17 มิลค่ะ จุดนี้อยู่ที่ 20 มิลนะคะ จุดนี้อยู่ที่ 29 มิล แล้วก็ 25 มิลค่ะ ก็คร่าวๆตามนี้เลยนะคะ